สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน ในวันนี้เด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูอาชิรยาแย้มทับหรือคุณครูเมย์คุณครูจากโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันนี้เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะมาเรียนรู้กันต่อไป ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในแบบจำลองแต่ละชุดกันไปแล้วนะคะ มาถึงชั่วโมงนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดการก่อแก๊สเรือนกระจกกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานั้น คุณครูมีคำถามที่อยากจะให้นักเรียนได้เกิดการคิดกันก่อนค่ะ คำถามนั้นคืออะไร เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงคะ คือคำถามที่ครูเมย์ได้ถามเด็กๆไปเมื่อสักครู่ค่ะ เด็กๆคิดว่ากิจกรรมใดบ้างในชีวิตประจำวันที่ส่งผลต่อการเกิดแก๊สเรือนกระจก ครูจะให้เด็กๆคิดสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ เด็กๆหลายคนอาจตอบว่าการเผาป่า ถ่านหิน การเผาน้ำมันเชื้อเพลิง โรงงานอุตสาหกรรม การปศุสัตว์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงชีวภาพ การใส่ปุ๋ยไนโตรเจน เครื่องปรับอากาศ ตัวทำความเย็น สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน ในวันนี้เด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูอาชิรยาแย้มทับหรือคุณครูเมย์คุณครูจากโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันนี้เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะมาเรียนรู้กันต่อไป ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในแบบจำลองแต่ละชุดกันไปแล้วนะคะ มาถึงชั่วโมงนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดการก่อแก๊สเรือนกระจกกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานั้น คุณครูมีคำถามที่อยากจะให้นักเรียนได้เกิดการคิดกันก่อนค่ะ คำถามนั้นคืออะไร เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงคะ คือคำถามที่ครูเมย์ได้ถามเด็กๆไปเมื่อสักครู่ค่ะ เด็กๆคิดว่ากิจกรรมใดบ้างในชีวิตประจำวันที่ส่งผลต่อการเกิดแก๊สเรือนกระจก ครูจะให้เด็กๆคิดสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ เด็กๆหลายคนอาจตอบว่าการเผาป่า ถ่านหิน การเผาน้ำมันเชื้อเพลิง โรงงานอุตสาหกรรม การปศุสัตว์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงชีวภาพ การใส่ปุ๋ยไนโตรเจน เครื่องปรับอากาศ ตัวทำความเย็น แล้วกิจกรรมต่อไปนี้ล่ะคะ เด็กๆคิดว่ามีส่วนทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกหรือไม่ เดี๋ยวตามครูไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงล่ะคะ คือตัวอย่างกิจกรรมที่ครูเมย์ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ อันนี้เป็นตารางกิจกรรมค่ะสำหรับเด็กใน1วัน เป็นการจัดสรรนะคะ ให้เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านในตอนที่เด็กๆเรียนออนไลน์ค่ะ เด็กๆคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้ที่ครูเมย์นำเสนอนั้น มีส่วนทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกหรือไม่คะ ครูจะให้เด็กๆคิดเป็นเวลา10วินาทีนะคะ เด็กๆไปคิดกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำเฉลยว่ากิจกรรมเหล่านี้ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกหรือไม่นั้น เดี๋ยวเรามาฟังครูเมย์อธิบายกันก่อนค่ะว่าใน1วันเด็กคนนี้ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง 8 นาฬิกาค่ะ เขาอร่อยกับมื้อเช้า 10 นาฬิกาเรียนออนไลน์ค่ะ 11 นาฬิกา30 นาทีเข้าครัวทำมื้อเที่ยงนะคะ ในภาพนี้เขาทำมื้อเที่ยงกับคุณแม่นะคะ 13 นาฬิกาเสริมทักษะสร้างสรรค์เช่นวาดภาพระบายสี 15 นาฬิกาค่ะ เบรกมื้อว่างเล่นอิสระ คำว่าเล่นอิสระอาจจะเป็นการเล่นนะคะ รถยนต์บังคับนะคะ ต่อจิ๊กซอว์ต่อตัวต่อนะคะ 16 นาฬิกาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเติบโตแข็งแรง ในภาพก็ออกไปเตะฟุตบอลค่ะ 17 นาฬิกาทานมื้อเย็นค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตากับคุณพ่อคุณแม่ 19 นาฬิกาดื่มนมฟังนิทานก่อนนอนจากกิจกรรมที่ครูยกตัวอย่างไปทั้งหมดนี้นะคะ เด็กๆบางคนอาจตอบว่าไม่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก เพราะในภาพไม่ได้มีกิจกรรมที่ต้องเผา มันคงไม่เกิดแก๊สเรือนกระจก แต่เด็กๆบางคนอาจตอบว่าเกิดแก๊สเรือนกระจกค่ะคุณครู เพราะในระหว่างที่เรารับประทานอาหารบางมื้อ เราอาจรับประทานอาหารไม่หมด เมื่อเรานำอาหารไปทิ้ง เศษอาหารเกิดการหมักหมมทับถมกัน อาจก่อให้เกิดแก๊สมีเทนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้ ซึ่งคำตอบที่เด็กๆตอบไม่มีผิดมีถูกนะคะ แต่สิ่งที่ครูอยากจะช่วยเสริมเติมความรู้ให้นั้นคืออะไร เด็กๆเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปดูกันค่ะ สิ่งที่ครูเมย์อยากจะช่วยเสริมเติมความรู้ให้กับเด็กๆคือ เด็กๆลองดูภาพนี้นะคะ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า การใช้ยานพาหนะ การเลือกรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม กิจกรรมเหล่านี้นะคะล้วนเป็นกิจกรรมที่เด็กๆต้องประสบพบเจอนะคะในชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะ แล้วมันก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวคุณครูจะได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ เด็กๆตามครูมาดูกันต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูกิจกรรมการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นไมโครเวฟค่ะ มีนักวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะคะ เมืองแมนเชสเตอร์ในอังกฤษพบว่าไมโครเวฟที่เด็กๆได้เห็นนะคะ ตามจอนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีค่ะ และดูเหมือนว่ามันไม่อันตรายนะคะ มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากค่ะ ก่อให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นแก๊สเรือนกระจก ซึ่งเป็นตัวการสำคัญนะคะของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ รวมไปถึงการใช้โทรทัศน์ค่ะ คอมพิวเตอร์ วิทยุค่ะ หลอดไฟนะคะ กิจกรรมการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้นะคะล้วนเป็นกิจกรรมนะคะที่ก่อให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก กิจกรรมต่อไปนะคะ การใช้ยานพาหนะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รถยนต์ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ เรือ รถไฟ และเครื่องบินค่ะ กิจกรรมเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดขึ้นจากการสันดาปหรือเผาไหม้เชื้อเพลิง พลังงานที่มีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ เช่น ถ่านหิน ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ฟืน และถ่าน ดังนั้นการเดินทางจึงเป็นกิจกรรมที่มีส่วนอย่างมากในการทำให้โลกร้อนขึ้น เพราะเกือบ 100% ของการเดินทางด้วยพาหนะชนิดต่างๆ ทั้งทางบก ทางเรือ และทางอากาศ มีการใช้เชื้อเพลิงปิโตรเลียมเป็นแหล่งพลังงาน ทำให้มีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศเป็นจำนวนมาก เด็กๆมาดูกิจกรรมสุดท้ายค่ะ การเลือกรับประทานอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ภาพแรกนะคะ ลดการกินเนื้อสัตว์นะคะ และหันมากินโปรตีนจากพืชแทนค่ะ เนื่องจากการทำปศุสัตว์จำเป็นต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ในการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ จึงมีการบุกรุกและถางป่า เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์ สร้างโรงเรือน และปลูกพืชอาหารสัตว์มากขึ้น นอกจากนี้มูลสัตว์ยังเป็นแหล่งเกิดแก๊สมีเทน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ รับประทานผลไม้และผักตามฤดูกาลค่ะ เพราะผักและผลไม้ที่ปลูกตามฤดูกาลจะใช้วิธีการปลูกแบบธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องใช้ฮอร์โมนและสารเคมีเร่งพืชผักผลไม้ จึงไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ แม้ว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ช่วยให้อุณหภูมิของโลกมีความอบอุ่นพอเหมาะต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลก แต่กิจกรรมต่างๆของมนุษย์ที่ทำให้มีการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกสู่บรรยากาศของโลกมากจนเกินสมดุลธรรมชาติได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอากาศของโลก ด้วยเหตุนี้มนุษย์ทุกคนจึงควรมีส่วนร่วมในการลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกสู่บรรยากาศของโลก โดยปฏิบัติตนดังนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดการก่อแก๊สเรือนกระจกกันค่ะ วิธีที่ 1 การใช้รถจักรยาน จักรยานเป็นวิธีการเดินทางที่ไม่ต้องง้อน้ำมัน พลังงานจากสองขาปั่นสองล้อ ช่วยให้เดินทางถึงที่หมายได้เพียงแค่ใช้พลังงานจากขาทั้งสองข้างของเรา จึงไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ช่วยลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ ใช้ระบบโดยสารสาธารณะ เนื่องจากรถโดยสารสาธารณะสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่ารถยนต์ส่วนบุคคล จึงมีตัวหารค่าการปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากกว่ารถยนต์ส่วนบุคคลค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ ลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟม หากนำขยะถุงพลาสติกและโฟมไปเผา ก็จะปลดปล่อยแก๊สสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศ และทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ วิธีที่ 4 ลดการใช้พลังงานในบ้านด้วยการปิดทีวี คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หลอดไฟเมื่อไม่ได้ใช้งาน จะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้นับ 1,000 ปอนด์ต่อปีค่ะ วิธีที่ 5 ช่วยกันลดการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะการปล่อยแก๊สไนโตรเจนออกไซด์สู่บรรยากาศ แก๊สนี้จะทำลายชั้นโอโซน ซึ่งช่วยทำหน้าที่ดูดซับและกรองคลื่นแสงรังสีอินฟราเรดเอาไว้ เมื่อชั้นโอโซนลดลง รังสีจากดวงอาทิตย์ที่แผ่มายังโลกก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้นค่ะ วิธีที่ 6 ค่ะ การคัดแยกขยะ ขยะนับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน เพราะเกือบทุกขั้นตอนของการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง มีส่วนสร้างแก๊สเรือนกระจก เริ่มตั้งแต่การขนย้าย การทำลาย การเผา การฝังกลบ และการเทกองรวมกัน ที่ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สมีเทน ซึ่งเป็นแก๊สสำคัญที่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกค่ะ วิธีที่ 7 ค่ะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ เนื่องจากในปัจจุบันการตัดไม้ทำลายป่า ถือเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมสำคัญที่ทำให้เกิดโลกร้อน โดยเฉพาะการขยายตัวของพื้นที่เมือง เพราะต้นไม้เป็นแหล่งดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ดังนั้นเมื่อมีการตัดไม้ทำลายป่า ย่อมส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมาค่ะ วิธีที่ 8 ค่ะ ไม่เผาป่า ไฟป่าเป็นสาเหตุสำคัญของการทำลายพื้นที่ป่า ซึ่งช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจของสิ่งมีชีวิต การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างถ่านหิน น้ำมันเชื้อเพลิง และแก๊สธรรมชาติค่ะ ค่ะ นอกจากทั้ง 8 วิธีที่ครูเมย์ได้สอนไปแล้วนั้น เด็กๆสามารถไปหาค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากใน Google นะคะ ซึ่งเด็กๆพิมพ์ว่า 30 วิธีคุณทำได้ ช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่ง 30 วิธีนี้มาจากการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มเติมเพิ่มความรู้เกี่ยวกับวิธีการลดภาวะโลกร้อน ที่เราทุกคนสามารถช่วยกันทำได้และเกิดเห็นผลได้จริงค่ะ จากการที่เด็กๆได้เรียนกับคุณครูเมย์ไปแล้วทั้งหมด 3 ชั่วโมงนั้น จนมาถึงชั่วโมงสุดท้าย เรื่องแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดการก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจก คุณครูเมย์จะพาเด็กๆสรุปเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดจากปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศที่มากเกินขีดความสามารถในการดูดซับของธรรมชาติ โดยสาเหตุหลักมาจากการใช้พลังงาน โดยเฉพาะเชื้อเพลิงฟอสซิลที่มากขึ้น ผนวกกับการเพิ่มขึ้นของประชากรที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และรองรับการขยายตัวของเมือง โดยแก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศที่สำคัญได้แก่ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทน แก๊สไนตรัสออกไซด์ แก๊สคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งส่งผลต่อสมดุลพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่แผ่ลงมาสู่พื้นผิวโลก เนื่องจากแก๊สเหล่านี้มีคุณสมบัติในการดูดซับความร้อนจากพื้นผิวโลก ไม่ให้สะท้อนกลับสู่อวกาศ และมีการแผ่พลังงานบางส่วนกลับมายังบนพื้นโลก ส่งผลให้พื้นผิวโลกและบรรยากาศของโลกอบอุ่นและร้อนกว่าปกติ ซึ่งรู้จักกันในนามปรากฏการณ์เรือนกระจก การปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ทำให้ความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศโลกเพิ่มขึ้นทำให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกมีความรุนแรงก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนและสภาพภูมิอากาศของโลกมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดการก่อแก๊สเรือนกระจกซึ่งจากวิธีที่ครูสอนไปแล้วทั้ง8วิธีนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้รถจักรยาน การใช้รถโดยสารสาธารณะ ลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟม ลดการใช้พลังงาน ลดการใช้สารเคมี เป็นต้น และอีก 30 วิธีคุณทำได้ ช่วยลดภาวะโลกร้อน ที่ครูเมย์ได้ให้นักเรียนไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนั้นล้วนเป็นวิธีที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้สามารถช่วยกันลดภาวะโลกร้อนด้วยตัวเราเองเพื่อโลกของเราค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมโหลดใบงานตามลิงก์ด้านล่างที่ครูเมย์แนบไว้ ไปทำเป็นการบ้านเพื่อทำให้เกิดความรู้ที่คงทนและยาวนานนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ